ค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้าตุ้ยกะปีกะสิพามาพ้อกับอ่าผัดกะเพราไก่ชิ้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่าเครื่องปรุงของเฮามื้อนี้ก็มีอ่ากับมีเนื้อไก่อยากกินเป็นชิ้นก็หั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนื้อไก่ชิ้นกะเพราค่ะใบกะเพราแล้วก็พริกกับกระเทียมโขลกรวมกันน้ำเปล่าค่ะจ้าเสร็จแล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำมันหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาซีอิ๊วดำเนาะค่ะอันนี้มันบ่มีถ้วยน้อยใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ใส่หลายเด้อเห็นถ้วยใหญ่ก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเอ้าเฮามาเมืองกันที่นี่ฮู้จักเครื่องปรุงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาเมืองค่ะว่าเป็นจั่งใดนี่น้ำมันป้าตั้งเอาไว้แล้วเด้อค่ะค่ะน้ำมันตั้งเอาไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วค่ะเอาเนื้อไก่ลงมาใส่ค่ะเฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องอันผัดกระเทียมผัดพริกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องมันฉุนค่ะมันฉุนมากมันฉุนมากเฮาเอาเนื้อไก่ลงไปใส่เลยพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาเนื้อไก่ลงไปใส่ค่ะเราจั่งค่อยตามด้วยอ่าพริกกับกระเทียมเนาะค่ะใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบนี้มันจั่งค่อยบ่ฉุนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบนี้จั่งบ่ฉุนค่ะค่ะผัดให้เนื้อสุกจักอ่าหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เติมน้ำค่ะเป็นหยังเราต้องเติมน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องมันจะบ่ได้ไหม้เด้อค่ะมันจะบ่ได้ไหม้ค่ะถ้าเราเติมน้ำทีหลังเนี่ยมันจะไหม้ค่ะค่ะอืมอ่าเดี๋ยวนี้ใส่ใส่น้ำสีมากนิดนึงค่ะค่ะชูรสใส่ค่ะชูรสใส่น้ำมันหอยใส่ค่ะซอสฝาเขียวใส่ค่ะ น้ำปลาใส่ค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ซีอิ๊วดำใส่ นี่ อืม แซ่บแท้พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ กลิ่นมาแล้ว กลิ่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม นะคะ จับไป ให้เราอยากรู้ว่าสุกบ่สุกเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ เอา เอา อ่า ขอบตะหลิวเรา นี่ จิ้มลงไปที่เนื้อไก่ นี่ ขาวแล้วใช้ได้พ่อแม่พี่น้อง อืม ใบกะเพราใส่ลงไปพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กะเพราถึงใจพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีสิบ่ซิมละพ่อแม่พี่น้อง ฮู้ว่ามันแซ่บแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ซิมบ่ซิม ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม อ่า ผักสลบได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ผัดกะเพราค่ะ เป็นไดค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้ะ